สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องสาวยูบ้านนา channel คือเก้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นตามเคยท่านผู้ชมสาวยูอัปเดตชีวิตของน้องรุ่นและเนนดำหรือว่าจั่วดำเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้สาวยูจะพาน้องรุ่นไปไปเอารถไปกวด ไปเช็คก่อนเนาะก่อนจะเอารถไปไทยไปสายเที่ยวไปโรงเรียนเพราะว่า รถของน้องรุ่นแลโซ่มันเข่งเนาะแล้วก็บ่มีน้ำมันอีหยังเลยทางร้านขายรถเขาเจ้าเราบ่ได้ กวดให้บัดกวดให้แต่รถอันเนนดำหรือรถจั่วดำท่านผู้ชม อันรถน้องรุ่นละยั่งและตอนนี้สาวยูจะพาน้องรุ่นไป เอารถนี่ไปกวดเนาะท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่ง ไปเดินทางไปพร้อมสาวยูนี่เราจะพาไปทางใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปไปไป มาเด้อขี่มา ทางก็อยากขี่ตุ่มนี่ฝนหาก็เช้าก็เลยพาว พาวผลมาเพราะรถน้องก็รถไฟฟ้าท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งได้เบิ่งได้ลีกขี้ตมเนี่ยเด้อ โอ้ย เบิ่งทางลง เป็นตาอยู่บ่ โอ้เสียงรถนะ ทางกับขี้ตมท่านผู้ชมเอ้ย โห ทางขึ้นวัดทางอันนี้ก็ มีรถง่ายเด้อรุ่นเด้อ ไปก่อนเด้อ แล้วจะมาเบิ่งรถให้น้องรุ่นก่อนท่านผู้ชม อย่าพาว จับค่ะเนาะ เลี้ยวซ้ายเด้อ แนมเบิ่งรถ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวตามรถจักรอะล่ะ เลี้ยวตามรถจักร เบิ่งทางก็ได้จากเลี้ยวเว้นชัดเลี้ยวเลี้ยวรถมาทางหน้าแล้วเจ็ดแล้วเลี้ยว ไปไปไหว้ข้ามชีวิต หาบวิทย์สามตารถ ข้ามมา ข้ามไปข้างหน้าเลย รถมีรถจักรหานมีรถจักรคันเดียวอ่ะ หานนั่นแหละหานซ่อมแปลง หานรถจักรคันเดียวเด้อ เออหานนี่รุ่นเออหานนี่ มีคนบ่ ป้ากำลังกินข้าว เอาไปให้เวลาบัดนี้ ข้ามไปท่านผู้ชมเลย มาเตะ ป้าเจ้าของห้างกำลังกินข้าว ข้าวเที่ยงบ่ ก็ละเวียกหลายเนาะ
บ่นะ
ให้เจ้ามาอันเข่งโซ่รถให้กับใส่อัน ใส่กะแลต
โซ่บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้มันมีแต่เช็คมีอย่างแล้ว
เออเช็คแล้วก็ให้เจ้าอัน
เพราะว่าบ่ได้
เข่ง
บ่ได้ใช้โซ่
นะมันมีโซ่ดิฮะ โซ่น้อยๆดอก
มีแต่บ่ได้ใช้มัน
โซ่หั่นได้ อ้าวเฮาคิดว่าใช้แต่เขามันเข่งแต่มันเข่งแต่ได้จนรถนี่บ่บ่ไป
เออบ่ได้บ่ได้ใช้มันถ้าใช้มัน
เนี่ยดิมันโคมมันเข่งรถมันจนอีดนั้นจับบาดาอีดอีดอีด บ่ได้ไปบ่
มาเด้อบ่เด้อบ่
โหจ้ะเนาะ มานอยู่บ่
มา ว้า มันบ่หลายแสนใหม่
เออถือว่าใครแน่จ้ะ
แต่เจ้าก็ได้สี่ห้าแสนเนาะ
เอารถอันนี้เราบ่ได้ใช้โซ่ที่เฮาไปหูได้
มันใช้ไฟฟ้า
อ่ะมันเข่งเข่งเนี่ยบ่มีปัญหาหยังบ่ เฮาจะให้เจ้าพ่อนเอาหาหาดิ
มันบ่ได้ใช้ตัวนี้ มันใช้ตัวมันใช้ตัวไฟใดอยู่ในครับ
อืม
ซื้อลายไปได้นี่
เอาธรรมดาสามัญนั่นแหละงานออก เออจะว่าราคารถบ่
อืม
ราคารถนั่นแหละ ดามล้านห้า ราคาสามล้านห้า คนหลายบ่
หลายอยู่
อืม บัดขั้นนั้นผัดเห็นเขาใส่กันแลดได้กูเลย
ใส่ก็ใส่ซื่อๆเขาบ่บ่ได้ใส่งาน บ่ยากดอกก็มี
ฮะ
ใส่ก็ใส่ให้
เออยังให้เจ้าใส่ตัวใช้หน่อยเดียวดอกบ่เอาลาย
ใส่ใส่ให้อยู่ดอก บ่ได้ใส่งานทุกวัน บ้านได้นี่
แล้วก็
แม่ก็
ลูกเอ้ยสิไหว
โอ้ใหญ่ไวเนาะล่ะเนาะ
เออเขายังตื่นปีกายเขายังไปใหญ่ช้ำนี้
ใหญ่ไวใหญ่ไว
เออพอดีงามจังนะ มันก่อน ยังเค็งอยู่ที่ ก็เค็งคือเดียวกับโซ่รถจักรนี่นะ
บ่แล้ว <coughs> บางคนเขาก็ตัดทิ่ม
เออได้แล้วนี่พอดีงามจัง
บางคนเขาบ่ใส่เขาตัดทิ่ม
โซ่นี่นะเอา บ้านเขายกปั้นแล้วมันหมายความว่ามันใช้
เขาให้บ่ปั่นเลย
แสดงว่าโซ่นี่ไว้เพื่อปั้นนี่ชื่อเนาะ
เพื่อปั่นมันก็บ่ได้สู้ปั่น เพื่อมันสิปั่นแล้วเพก่อนแล้วมันอันนั้นละ
เออ
มันเขาเมียง
มันบริเป็นแล้วเนาะข้าวเมี่ยงละ เออระบบมันบริใส่อะ นี่ก็แลดละ อืม จะเบิ่งนู่นไปซื้อนะแว่นเขาก็ไม่ให้อันทางหลังนี่เขาก็ไม่ให้
ยังไง
หานนั่นละไปให้เขาลืมบอกนะได้เขายังสิไปไล่ตามเอาอีกได้ มันมันบ่มีแว่นนี่ แว่นรถนี่ปกติต้องมี แล้วก็ตาทางหลังตาสัญญาณรถนั่นก็มีปกติ สาเห็นเด็กน้อยเขาขี่ดอก อืมโอเคเลย เท่านี้แหละวะเนาะดุน รถเท่านี้แหละวะเนาะ กระต่ายยามาเนี่ยปกติอยู่แล้ว กับอ่านบ่อ่านเอาขึ้นบ่เอาลง ป้าเอาลงที่ซ้ำนี่กะยังสูงอยู่ ป้าได้แล้วเอาลงบ่ เอาไอ้โกนเจ้าหานอ่านลงแน่หน่อยนึง อันนี้นี่อันนี้นี่บ่มีนี่ปกติมันก็ต้องมีอันนี้ เห็นรถแต่ละคันนะมี
ไปซื้อไฟฟ้าแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วป่ะ
อืมวันจันทร์ก็ไปโรงเรียนแล้ว
เรียนห้องไหนละ
ปห้า คนใหญ่จะชื่อแต่อายุเขาน้อย
อืม
เด็กน้อยคู่มือนี่เขาใหญ่ไว
ซื้อจากมือเลย
เดี๋ยวทิศหนึ่งละเด้ ซื้อมาเขาบ่ทันได้ปั้นดอก อันนั้นเฮาบ่ได้ไปซื้อดอกเขาซื้อแล้ว มีคนซื้อนะมีแต่เฮามาอันนั้นถ่ายรูปอัปเดตให้เขาจะซื้อ เฮาบ่ได้ไปซื้อเองแค่เฮาไปซื้อเองเฮาก็สิถามมาจนเบิดมีฝั่งไหนนะ ได้แล้ว ยังแต่แหวนมันเราจะไปนำเอาแหวนมัน
ให้ไปซื้อ
อันนั้น พ่อครูบา พ่อครูบาสมชายเราไปซื้อให้ มันผลผลผลมือนั้นน่ะเราเลยไปซื้อให้ ช่วงผลใกล้สิฮอดบุญนั่นแหละ แล้วเมื่อเท่านี้แหละบ่มีฟังดอก
เรามีเค้กมาแล้วเนาะ
อืม กระต่านั่นก็แม่แบบนี้ เราเก่งสู้กับอันนี้ซื่อๆ น่ะโดยคุณพี่ โดยโดย
มันเลยเสียเลยแต่วันนี้ อ่านไปเรียวเลย
เดี๋ยวจะให้เขาหันได้ไปคุณมาเอาเฮียนก็มาแวะหัน เอาไปละ กลับมาเอาซ้ำนี่ก่อนท่านผู้ชมเหมือนผ้านั่งรุ่นกลับก่อนย่านหลุดหลายกับผลกับกำลังมาย่านผลตกย่านไฟฟ้าช็อตรถ ไปพบ มีว่ารถนะ จอนี่แหละให้ไปไว้อยู่พุทธ